สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มระบบน้ำหยดเด้อจ้ะ
สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มระบบน้ำหยดเด้อจ้ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงาน ระบบน้ำหยดจากขวดพลาสติกค่ะ หลักการและเหตุผลนะคะ เนื่องจากปัจจุบันเกิดปัญหาในการใช้น้ำเป็นจำนวนมาก บวกกับพบจำนวนขวดพลาสติกที่อยู่ตามท้องถนน กลุ่มของพวกเราจึงมีแนวคิดแก้ปัญหา โดยการทำโครงงานระบบน้ำหยดจากขวดพลาสติกขึ้นมาค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อเป็นการประหยัดน้ำ สอง เพื่อลดจำนวนขวดพลาสติก ทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง การลดขวดพลาสติกที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อน สอง เพื่อช่วยลดปริมาณในการใช้น้ำลดต้นไม้น้อยลง ขั้นตอนการดำเนินการ หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ ได้แก่ หนึ่ง ขวดพลาสติก สอง ตลับเมตร สาม แล็กซีน สี่ คัตเติ้ลบัด ห้า น็อต หก ไฟแช็ก เจ็ด คัตเตอร์ แปด ลวด และ เก้า กรรไกรค่ะ สอง วัดก้นขวดขึ้นประมาณ สิบ เซนติเมตรทั้งสองขวด สาม ใช้คัตเตอร์ตัดขวดตามที่วัดไว้ สี่ นำไฟแช็กมาลนขวดใดขวดหนึ่งที่ตัดไว้เพื่อทำให้ประกอบกันง่ายขึ้น ห้า เจาะรูฝาขวดทั้งสองด้านและตัดคัตเตอร์บัดครึ่งหนึ่ง หก นำคัตเตอร์บัดใส่ด้านใดด้านหนึ่งอีกด้านปล่อยว่างเพื่อทำให้น้ำไหลตลอดเวลา เจ็ด ประกอบขวดที่เตรียมไว้เข้าด้วยกันแล้วพันด้วยแล็กซีนให้หนาประมาณหนึ่ง แปด จากนั้นนำลวดมาพันให้เป็นรูปตะขอเพื่อใช้สำหรับแขวน สรุปผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับนะคะ หนึ่ง ลดจำนวนขวดพลาสติก สอง สามารถประยุกต์ใช้กับการให้น้ำต้นไม้ในสวนหรือไม้กระถางได้ดี สาม ช่วยแก้ปัญหาพื้นดินไม่กักเก็บน้ำ ดินแห้งหรือไม่อุ้มน้ำ ให้ดินมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา สี่ สามารถกำหนดเวลาและปริมาณน้ำได้ ห้า สิ่งประดิษฐ์มีอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี การมอบสิ่งประดิษฐ์และการสอบถามความพึงพอใจจากผู้ใช้จริง ผู้ใช้จริงมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากค่ะ